สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับผมวันที่ สามเนาะ ใช่ไหม เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี เก่านะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะครับ พามาเลาะชมวิวกันนะครับ ชมท้องฟ้าสวยๆนะครับ แล้วก็ชมทุ่งนาเนาะ ชมข้าวสวยๆ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ถนนโล่งๆนะครับ ถนน ไปบ้านหนองไผ่นะครับ เส้นทางลัด นะครับไปบ้านหนองไผ่เนาะเส้นทางคอนกรีตเล็กๆนะครับทุกท่าน บรรยากาศดีนะครับทุกท่านบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ท้องฟ้าก็สวยด้วยนะครับวันนี้เนาะเอ้ยนะครับ ท้องฟ้าดูแจ่มใสมากเลยนะครับทุกท่าน สุดยอดสุดยอดนะครับ ก็มี ต้นยูคานะครับข้างถนนเนาะ เส้นทางไปบ้านหนองไผ่นะครับ แถวนี้ก็ ต้นไม้จะเยอะหน่อยนะครับท่าน แต่บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมาก ก็จะมุ่งหน้าตรงไปนะครับมุ่งหน้าตรงไปเนาะ เพราะว่า แถวนี้อาจจะต้นไม้เยอะนิดหนึ่งนะครับ ต้นไม้เยอะหน่อยนะครับทุกท่านเนาะ เป็นป่า ต้นไม้ก็เยอะนะครับ ตอนคืนน่ากลัวนะครับผม น่ากลัวมากๆนะครับ ถ้ามาคนเดียวนะครับน่ากลัวเลยนะครับเสียวๆนะครับมีแต่ต้นไม้ ข้างถนนนะครับทุกท่าน นะครับ ก็จะไป เส้นทางนี้ก็ไปเข้าบ้านน้องไผ่ เข้าบ้านน้องไผ่แล้วก็ไปเข้าสู่เส้นทาง บ้านพลดวนนะครับอืมนะครับเป็นเส้นทางลัดนะครับเส้นทางลัดเนาะ นะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้มีแต่ต้นไม้นะครับต้นไม้เยอะนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าหมู่บ้านน้องไผ่นะครับ หมู่บ้านบ้านน้องไผ่นะครับ ก็จะไปออกเส้นทาง ถนน ไปบ้าน เอ่อ คนด่วนนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดู ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกแรงทุกไลค์นะครับ แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ